โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ และวันนี้ก็มาอยู่กับการค้างคืนที่นา ep ที่สี่นะครับผมโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะ อยู่ได้นะก็ถือว่าบุญแล้วนะครับผมโอ้โหมาเราจะเริ่มสำรวจที่ต่างๆกันเลยครับผมโอ้โหที่นาเนี่ยไปไปกันเลยพร้อมแล้วครับผม โอเค ว้ายความผิดพลาดนิดนึงครับ โอเค ผมจะให้ท่านผู้ชมไปชมนี่ครับผม สิ่งที่ผมสร้างขึ้น อาบาจานี่ครับผม โอ้โหดูดิครับ เดี๋ยวแมงมุมเยอะมาก ดูครับนี่ก็คือสมเด็จย่า นี่ นี่นะครับ ทุกคนคงเห็นนะ นี่สมเด็จย่าครับ ไม่รู้ว่ากี่ปีแล้วนะ นี่ โอเค โอเคก็ไม่เป็นไร แล้วต่อไปรอเก้า โอ้ดูดิครับ
ไปเลยจะไฟออกแล้ว เก่า
ของเก่า
หายเลยหายเลยหายโบราณเลย เอา ป่าดู โอ้บันไดลงไหมบันไดมันก็นี่ใคร บันไดหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้า ลงมาพี่
อืม นี่ก็คือไหโบราณนะครับ
นิ่งหน่อยนะ
แมงน้อย
มามา งานว่าบันไดเห็นไหมเคยเห็นว่าบันได เป็นยอดเขาเลยนี่เป็นภูเขาเลยนี่
โอเคครับผม บันไดขึ้นภูเขา
โอ้ โอ้
<laughs>
โอ้
ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ